ไทยมันถึงทางตันมันต้องการเปลี่ยนแปลงมันไม่เปลี่ยนไม่ได้เพราะประชาชนนี้ได้เขาเข้าใจปัญหาแล้วปัญหาของประเทศอยู่ที่นักการเมืองเห็นไหมอภิสิทธิ์เนี่ยไปหลอกคนแก่ ดอกอนันต์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอนันต์ปัญญารชุนดอก อาจารย์ประเวศนะครับ อาจารย์ประเวศเนี่ยนะครับหมอประเวศเนี่ยไปหลอกบอกว่าให้ปฏิรูปทางการเมืองโอ้ยดีอกดีใจเพื่อนผมหลายคนดีใจการเมืองจะปฏิรูปได้แน่นอนเพราะอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่นำการปฏิรูปได้ไงหลอกคนแก่อีกทำอะไรไม่ได้สักข้อเลย เห็นไหมหลอกมาตลอด ผมว่าคนอย่างนี้หลอกคนแก่มันบาปนะครับผมบอกนะนอกจากหลอกคนแก่แล้วหลอกประชาชนทั้งประเทศอีกหลอกแม่ยกอีกแม่ยกประชาธิปัตย์ยิ่งหลงหนักเข้าไปอีกเนี่ยผมว่านี่ละมันจะบาปและผลบาปอันนี้ล่ะมันจะถูกกรรมตามสนองนี่แหละคุณหลอกมากๆคุณทำความชั่วมากๆเดี๋ยวนี้ผมว่ามันสูงสุดแล้วครับมันพีคแล้วครับแล้วพีคก็มันจะหล่นลงมาแหละครับหล่นยังมาอย่างรวดเร็วเชื่อได้อภิสิทธิ์ผมทำนายอนาคตคุณไว้เลยนะคุณจะหล่นลงมาอย่างรวดเร็วอย่างพลิกผันอย่างทฤษฎีเคออสบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็จะถูกถล่มทลายพลิกไปอย่างรวดเร็วเพราะได้กระทำเอาไว้การกระทำนั้นมันบอกเหตุนะครับมันบอกหรือว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรในอนาคตเราเห็นชัดเจนเมื่อก่อนคนหลงอภิสิทธิ์เชื่ออภิสิทธิ์พูดจริงเป็นคนที่ใช่ไหมพูดจริงเราเห็นชัดเจนนี่ไง ไปบอกว่าคนไทยถูกจับในดินแดนเขมรเห็นไหมครับนี่คุณวีระถึงติดคุกทุกวันนี้ และพวกเราก็ต้องขอ ปรบมือให้คุณวีระหน่อยครับนี่คือคนไทยแท้ๆคนไทยกล้าหาญต้องตบมือให้ และ คุณราตรีด้วยครับตบมือให้นี่คือกล้าหาญไม่ยอมจำนนต่อศัตรู แม้มันจะติดคุกกี่ปีก็ไม่ยอม วันนี้ผมก็โดนหมายเรียกอีกแล้วได้10 คนกูไม่กลัวมึง ติดก็ติด ถ้ามันจะมายิงขอตายก่อนพี่น้องเลยครับพี่น้อง อยู่ที่นี่ไม่มีกลัวนักสู้เพื่อประชาชนไม่ต้องกลัวครับพี่น้อง เมื่อเขาแต่งตั้งให้มาเป็นผู้นำเมื่อเขาบอกว่า1 ใน 10เทิดภูมิเนี่ยแม่เกียรติประวัติยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เนี่ยผมชอบนะไม่ได้ชอบนะว่าขอให้ตายต่อหน้าประชาชนนี่มาเลยมาเมื่อไหร่ก็ได้ยืนอยู่ที่นี่ไม่มีหนีครับ
ครับถามอาจารย์รัตนาพรด้วยคำถามเดิมนะครับอาจารย์รัตนาพรครับคือสภาพการเมืองที่เป็นอยู่ก็คือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษนะฮะเขาเรียกว่า money politics ประเทศนี้ข่าวสารดังไปทั่วโลกว่าปกครองด้วยระบบ money politics ประชาชนคนไทยจำทนฝืนภายใต้ชะตากรรมแบบนี้อาจารย์มองยังไงบ้างว่าภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะฝ่าฟันกันไปยังไงมันจะสร้างหลักปักฐานสร้างชาติสร้างการเมืองที่ดีกันยังไงครับ
ก็ค่าตัวสสก็60 ล้านแล้วใช่ไหม ทำไมคะนี่แหละคือ มันขายตัวกันตั้งแต่ ผู้แทนนะคะจะเป็นรัฐมนตรี ต้องจ่าย200 ล้านอัพ นะคะคุณอภิสิทธิ์ก็รู้ดีไม่ใช่ไม่รู้ นะคะเรื่องนี้เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะไปฝากความหวังกับรัฐบาลที่หาเงินหาทองอย่างนี้ได้อย่างไร นะคะพอเข้ามางบประมาณไม่ได้คำนึงเลยว่า งบประมาณ2 ล้านล้านเนี่ยนะคะ ผลประโยชน์จะตกกับประเทศเท่าไหร่ โพลกี่โพลไม่ว่าจะ ABAC โพลไม่ว่าจะหอการค้าโพลหรืออะไรออกมาเนี่ยนะคะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ บอกชาวบ้านเขาเอือมระอามออกมาหมดแล้วแหละว่า60 กว่าเปอร์เซ็นต์คือ รัฐบาลที่มันคอร์รัปชันนะคะชาวบ้านทั่วไปเขาก็รู้ทีนี้ เวลามาพูดเนี่ยดิฉันไม่ได้พูดเอามัน เราดูว่าเราจะเอายังไง นะอ่านคำถามของคุณหมีคุณยุพยงบอกว่า เหมือนถามว่าเราจะฝ่าทางตันยังไง
ครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ ตูนิเซียเนี่ยเขาผ่าทางตันออกไปแล้วประชากรไม่ถึง10 ล้านนะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันยังไปช่วยอยู่เลย
ครับ
ประเทศนี้เนี่ยนะคะเขาขอให้ผู้เชี่ยวชาญไทยดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญจากฝั่งไทยเนี่ยเข้าไปช่วยในแอฟริกาแล้วโดยตูนิเซียเนี่ยเขาส่งคนเข้ามาทำงานกับเรานะคะแล้ววันนี้คนตูนิเซียก็ลุกขึ้นมาล้มผู้นำเลวไปแล้วนะคะเข้าไปเยเมนเข้าไปในอียิปต์
ในอียิปต์ก็แล้ว
นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยกลับมาดูบ้านเราเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ยในแง่ของความเป็นประชาชนเนี่ย9ดี10ดีเพราะว่าปู่ย่าตายายสอนให้ลูกหลานรู้จักทำกินรู้จักทำมาหากินเราส่งออกอาหารเนี่ยนะคะที่เราเห็นอยู่ไม่ว่าจะซ้ายขวาข้าวปลาผักไก่ผลไม้สมุนไพรของเราทั้งสิ้นที่มันอยู่ในโลกนี้นะคะแต่สิ่งที่ เรามีและเราไม่อยากได้ คือนักการเมืองชั่ว ทางออกบอกว่าการที่เราจะได้นักการเมืองต้องผ่านการเลือกตั้ง ใช่ไหมคะแล้วเลือกตั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ดิฉันเด็กจนแก่ ค่าตัวจากเท่านั้นล้านมาจนวันนี้60 ล้าน60 ล้านนี่ค่าตัวอย่างต่ำนะคะ
ครับ
ยังมีมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องนี้เป็นความจริง เจอมาด้วยตาเจอมาด้วยตัวเองไม่ได้ฟัง จากคนอื่นนะคะขนเงินกันยังไงแจกตังกันยังไงพี่เทิดรู้ดี ทีนี้สำหรับเราภาคประชาชนเนี่ย เราจะทำอย่างไรสำหรับวันพรุ่งนี้ คำถามที่ดร.ประยูรพูด สื่อมวลชนถามคุณอภิสิทธิ์ ว่าคุณอภิสิทธิ์กลัวไหม ที่พันธมิตรที่คุณลุงจำลองพาออกมาคุณอภิสิทธิ์ตอบไปถึงเรื่องปฏิวัติ นักการเมืองเนี่ยกลัวสูญเสียอำนาจ ประชาชนไม่กลัว เพราะว่า ประเทศนี้ของเรา ดิฉันถูกถามโดยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านแม่ทัพ นะคะพี่น้องตำรวจพี่น้องทหารที่ล้อมเราอยู่ขณะนี้เนี่ยนะคะอยากจะเรียนให้ทราบดิฉันเกิดในครอบครัวทหารด้วย นะคะ ท่านนายพลเอกทั้งหลายแหล่ท่านผู้บัญชาการถามดิฉันว่า เราจะทำอย่างไรดิฉันบอกดิฉันให้กันบ้าน พี่นายพลทั้งหลายแหล่กลับไปดูว่า วันนี้เนี่ย ความไม่มั่นคงของรัฐ ไม่ได้เกิดจากปากกระบอกปืนไม่ได้เกิดจากการลบพุ่ง
ครับ
แต่เกิดจากนักการเมืองชั่ว2 สัปดาห์ที่แล้ว เย็นเข้าไปถามในใจกลางกระทรวงกลาโหม ท่านนายพลเอกทั้งหลายแหล่บอกพี่คะ พี่ยอมให้นักการเมืองชั่ว ชี้นำพวกพี่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นคำตอบของดิฉันคือ เราเนี่ยจะผ่าทางตันออกไปให้ได้ ไม่ว่าคุณอภิสิทธิ์จะยุบสภา เดือนมีนาหรือเมษาคุณก็หลอกกันเองนั่นแหละ แต่คำตอบที่อยากจะให้ ผ่านไปตรงนี้เนี่ยนะคะมันคงจะถึงแหละ ว่าตราบที่คุณยังไม่ยอมเป็นผู้นำที่ดี คำตอบของคุณ ก็จะไม่รอดเหมือนอย่างที่เบนอาลีโดน เหมือนอย่างที่มูบารักโดน
ครับ
นะคะมันก็จะกลับมาที่คุณอภิสิทธิ์ แล้วมิช้ามินานมันก็จะกลับไปที่ฮุนเซนด้วย ดิฉันเชื่อว่าประชาชนของกัมพูชาเอง ก็คงจะไม่ยอมให้เป็นหมาก ต่อไป
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะประชาชนเนี่ยแหละจะเป็นคำตอบให้เราก็จะได้เห็นว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าอยากจะได้200กว่าเสียงเนี่ย จะได้จริงหรือเปล่าจะได้เป็นแกนหรือไม่ นะคะอันนี้แหละค่ะจะเป็นคำตอบว่า ประชาชนออกมาทำไม
ครับถามอาจารย์ประยูรด้วยคำถามเดิมนะครับก่อนจบรายการนะครับถามทั้ง3ท่าน เราจะฝ่าฟันการเมืองเลวไปได้อย่างไรเชิญเลยครับอาจารย์ประยูรครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ ในวัยเด็กของพวกผมเนี่ยเกิด 14 ตุลา พวกผมไล่รัฐบาลจอมพลถนอมนั้นถือว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารเราไล่มาแล้วครับพ่อพี่น้อง พฤษภาธมิฬผมอยู่ที่อเมริกาผมไม่ได้ไล่ แต่ถ้าดูประวัติศาสตร์นะครับ พลเอกสุจินดา ร่วมกับนักการเมืองชั่วพลเอกสุจินดาต้องบอกว่าเสียสัตย์เพื่อชาติพลเอกสุจินดาก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ทักษิณ เป็นรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง แต่ทักษิณเป็นรัฐบาลที่ชั่วใช่ไหมพ่อพี่น้อง นั้น193วันเราก็ไล่มาแล้วใช่ไหมครับพ่อพี่น้อง หน้าที่ของเราคือไล่คนชั่วใช่ไหมพ่อพี่น้อง นั้นบทบาทมันไม่ต้องมานั่งถามถ้าเป็นรัฐบาลดีรัฐบาลไม่ขี้โกงรัฐบาลรักชาติบ้านเมืองก็อยู่ด้วยตลอดปลอดภัยใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง วันนั้นหน้าที่วันนี้เนี่ย นักการเมืองก่อนจะมาเล่นต้องมาตั้งคำถามแบบที่เคนเนดีถามตัวเอง ว่าผมเคนเนดีนี่พ่อแม่พี่น้องทำไมวาจาเขาถึงเป็นวาจาอมตะเขาถามว่าผมมาเล่นการเมืองวันนี้ ผมจะไม่ถามว่าประเทศทำอะไรให้กับผม แต่ข้าพเจ้าถามว่าข้าพเจ้าจะทำอะไรกับประเทศ วันนี้เหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง พันธมิตรพวกเรา จะไม่ถามว่าประเทศไทยทำอะไรกับเราแต่เรามาตอบแทนบุญคุณประเทศใช่ไหมพ่อพี่น้อง พี่น้องตำรวจทหารหาร คุณเป็นตำรวจภายใต้รัฐบาลที่เลือกตั้ง ตำรวจยศพันโทยังถูกผู้แทนเตะก้านคอได้ จ่ายิ้มนี่ถูกยิงตายโดยไม่มีหลักฐานอ้างอิง ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นความชั่วของระบบเลือกตั้งใช่ไหมพ่อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับไม่ว่าภายใต้ความชั่วของระบบอะไรผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องที่นี่ไม่ยอมให้มันเกิดอีกแล้วใช่ไหมพ่อพี่น้อง เมื่อวานเป็นวันที่แจ้งหมายนึกว่าติดรายชื่อไปแล้ว แต่บังเอิญเนี่ยไปสอนหนังสือบอกคุณหมีไว้ไม่ได้หนี แต่จำไว้เลยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราทำความดี พวกชั่วชั่วรังแกเราต้องให้รู้ว่าดาบนี้ก็คืนสนองพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่รู้ว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะชุมนุมกันหรือว่าจะเราไล่รัฐบาลเรียบร้อยหรือพอดีต้องมีภาระไปต่างประเทศแต่ผมจะชุมนุมคนไทยที่อเมริกาได้ผมจะไปยื่นที่ UN แล้วว่ารัฐบาลนี้มันชั่ว ไอ้ฮุนเซนชั่ว สอง รัฐบาลที่สมคบกันสร้างสงคราม หากินกับความร่ำรวยหากินกับความลำบากของประชาชน มันยิงและมันหยุดของแพงไหมพ่อพี่น้อง วันนี้ประเทศไทยยังไม่มีสงครามราคาปาล์มจาก11 บาทเหลือ7 บาทแต่ละน้ำมันปาล์มในท้องตลาดขาดหมดมันชั่วไหมพ่อพี่น้อง นี่ถ้ามีสงครามคนไทยไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่มีน้ำมันกินจะทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้แก้ปัญหาต้องไล่รัฐบาลชั่วออกอย่างเดียวพ่อพี่น้อง
34 บาทไปเป็น67 บาท
34 บาทเป็น67 บาท ไอ้อย่างนี้มันบ้าหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้อง
67 บาทก็ยังไม่มีปัญญาซื้อครอบครัวละขวดครับพี่น้อง67 บาทก็ขอครอบครัวละขวด
พ่อแม่พี่น้องเยอะเนี่ยน้ำมันปาล์มกำลังออกตลาด วันนี้มันทำให้ปาล์มราคาตกคนชาวสวนปาล์มก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนปาล์มมาร่วมกับพันธมิตรตบมือเรียกชาวสวนปาล์มมาเลย
ศุกร์นี้เต็มออกเต็มออกแน่
พ่อแม่พี่น้องครับ พอรัฐบาลขี้ขลาดตอนนี้ไม่ว่ากลุ่มไหนมาเรียกร้องมันยอมหมดเพราะมันกลัวพันธมิตรพ่อแม่พี่น้อง วันก่อนกลุ่มคุณวลิตมาพอรัฐบาลสัญญาไว้3 ปีไม่ทำพอพันธมิตรชุมนุมมาวลิตมารัฐบาลเข้าครม.อีก2 วันจ่ายเงิน พ่อแม่พี่น้องดูสิพ่อแม่ครับว่ามันคิดถึงคนยากคนจนหรือเปล่า เมื่อวานชาวบ้านที่นครสวรรค์3 ทุ่มแล้ว ถาวรเสนเนียมไปเซ็นต่อหน้าเลยว่าอีก2 วัน ออกโฉนดได้ มันบ้าหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหมครับว่าการมาของพ่อแม่พี่น้องทำอานิสงส์ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องคนยากคนจนนะครับปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
อันนี้พ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีนะครับไม่ใช่เราเอาพลังมาข่มขู่แต่นั่นคือความชอบธรรมที่เขาควรจะได้อย่างนครสวรรค์นี่ปู่ย่าตาทวดเขามีหลักฐานก่อนปี 2479 อีก 2479 นะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 4 ปีเอง แล้วไม่ให้หลักฐานเขา ทีเนี่ยตระกูลนักการเมืองมันเซ็นให้เป็นร้อยไร่เลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ การที่ยืนหยัดอย่างหนักแน่นของเราเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์อีกหลายๆอย่าง ผมขอบอกกับพ่อแม่พี่น้องเลยตราบเท่าที่เรายืนหยัดอยู่ด้วยกันเนี่ย พวกผมไม่หนีไปไหนครับพ่อพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
พิทักษ์ภูมิมีอะไรเสริมครับเชิญฮะ
ครับพี่น้องครับ หลายคนว่าถามปัญหาทางออกของประเทศไทยคือจะแก้ยังไง ผมก็เคยเป็นผู้แทนราษฎรมาแล้วครับ คุณจะให้ในสภาแก้ปัญหาประชาชนแก้ไม่ได้หรอก มีแต่เขาจะโกงขึ้นโกงขึ้นโกงตลอดเราจะพึ่งใครไม่ได้ผมบอกว่าหนทางเดียวเท่านั้นประเทศไทยที่จะแก้ไขได้คือประชาชนครับพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็เปลี่ยนแปลงมาจากประชาชนใช่ไหมครับ ผมจำได้ 14 ตุลาคมพี่ยอดธงทัพจูไม้เขียนเอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยมาจากตีนครับ ตีนเพราะอะไรเพราะประชาชนเดินขบวนครับประชาชนมาอยู่ท้องถนนครับไม่ได้เปลี่ยนในบนห้องแอร์นะครับเปลี่ยนมาจากประชาชนนะครับที่มาชุมนุมกันเนี่ยที่ถนนลาดดำเนินเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็อยู่ที่นี่เราจะไปหวังจากคนอื่นไม่ได้เด็ดขาดผมจึงว่าเราจะไปหวังจาก ผู้แทนราษฎรได้ไหมครับเราจะหวังรัฐมนตรีนายกมาช่วยเราได้ไหมครับหวังไม่ได้ต้องหวังจากประชาชนเท่านั้นเราถึงติดอาวุธทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาให้กับประชาชนเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าประชาชนฟังอยู่ที่บ้านรวมประมาณ10 กว่าล้านคน ถ้าประชาชนเรามีสัก 30-40 ล้านคนในการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับไม่มีทางที่จะเลียกได้แล้ว เพราะอำนาจทั้งหลาย ทั้งปวงอยู่ที่ประชาชนพวกเราถึงพยายามที่สุดผมนะครับผมจะตีสองเหมือนกับว่าผมจะตีสองบท ทั้งบทบูทั้งบทบุญผมเข้าบ้านผมจะอ่านหนังสือทันทีผมจะโทรศัพท์หาเพื่อนฝูงผมจะโทรศัพท์หาผู้รู้ดร.ปราโมทบ้างดร.อาทิตย์บ้างดร.เทียนชัยบ้างใจพี่สามารถมังสังบ้างใช่ไหมครับหลายคนที่เขามีความรู้ที่เขาเป็นปราชญ์เพื่อผมจะหาทางแก้แนว ปัญหาของประเทศไทยไม่มีทางอื่นคุณจะไปพึ่งใครไม่ได้ต้องพึ่งประชาชนใช่ไหมครับ มันไม่มีใครจะยิ่งใหญ่เท่ากับประชาชนไปแล้วครับนี่แหละหนทางที่แก้ถูกต้องที่สุดแต่ผมมาอยู่ที่นี่พี่น้องอาจว่าผมนี่พูดดูเดือดรุนแรงเนี่ยผมเป็นผู้นำมาอย่างนี้ผมสู้มาแบบนี้ตลอดผมเป็นผู้นำกรรมกรถ้าผมอ่อนแอผมขี้ขาดยืนขาสั่นแงๆคุณจะไปนำใครได้ มันต้องกล้าเผชิญกับสิ่งที่มันเลวร้าย มันจะตายก็ต้องยอมถ้าคุณอาสามาเป็นผู้นำผมเป็นอย่างนี้ผมไม่มีหนีผมบอกได้เลย
ครับ
และเอาพูดง่ายๆขอพูดหน่อย สมพงษ์ชิงดวงเนี่ยเรียนปริญญาโทห้องรุ่นเดียวกับผมเองผมเป็นประธานรุ่นเนาะผมยังไม่เคยพูดถึงชะแมะเลยวันนี้ ที่จะมาปราบพวกเรามาเลยน้องสมพงษ์เอ้ยพี่อยู่นี่ไม่กลัวหรอก ผมเนี่ยเขาเป็นผู้นำเนี่ยเรียนปริญญาโทนิด้ารุ่นเดียวกับผมนะครับ ผมยังไม่เคยพูดถึงเลยวันนี้ขอพูดถึงหน่อยผมไม่กลัวไม่เคยไปร้องขอใครเลยผมว่าผมทำตามหน้าที่ถ้ามาจะมามันจะตายต่อหน้าประชาชนมาหรือจะออกไปมันจะดักยิงก็ช่างมันไม่เป็นไรเราว่าเรามาทำหน้าที่อะพี่น้องเราไม่ต้องไปกลัว แต่ผมอยู่กับบ้าน แฟนผมยังงงเลยมันเป็นคนละคนเลยนะเทิดภูมิก็บอกอ่ะอยู่กับบ้านอีกแบบหนึ่งมาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับต่อหน้าประชาชนเราต้องทำอย่างนี้ครับพี่น้อง มันต้องนี้เด้ผมก็เดินนะเห็นไหมผมเดินทุกวัน ผมเดินวันละ10 กิโลบางทีครับเนี่ยเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงครับไม่มีอะไรแข็งแรงถ้าก็เดินใช่ไหมครับผมถึงถือหลักหนึ่งอาหารอากาศออกกำลังกาย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมอารมณ์ต้องดีผมไม่เคยทุกข์ไม่เคยร้อน ไม่เคยไม่นอนไม่หลับนอนหลับตลอดไปก็หลับแป้งเลยครับ อารมณ์ดีมาอยู่กับพี่น้องในยิ้มเดี๋ยวก็เดินแล้วผม นี่แหละครับมันต้องมีความสุขกับประชาชนเราจะแก้ปัญหาประชาชนต้องร่วมกับประชาชน คุณจะอ่านหนังสือกี่เล่ม ก็ตามแต่คุณจะฟังอะไรมาก็ตามแต่สู้การปฏิบัติเป็นจริงไม่ได้หรอกครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
ประธานเหมาก็บอกว่าไม่มีอะไรกับยิ่งใหญ่เท่าการปฏิบัติการปฏิบัตินี่คือที่สุดยอดครับคุณจะเป็นนายอาจารย์ในมหาลัยคุณจะสอนหนังสือให้คนรู้ปรัชญานู้นปรัชญารู้เรื่องนี้สู้การมาต่อสู้ปฏิบัติไม่ได้นี่คือเราปฏิบัติธรรมะที่ยิ่งใหญ่ครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศครับพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ อาจารย์ประยูรครับมีอะไรจะเสริมเชิญครับ
พ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ขอฝากถึงผบ.ตร.เลยนะครับผู้บัญชาการตำรวจพอดีผมเคยไปสอนเขาครั้งหนึ่งแต่คิดว่าเป็นวิทยากรดีกว่าอย่าไปเรียกอาจารย์ก็น่าเกลียด คือวันนี้นะครับเป็นผู้บัญชาการหรือนายตำรวจทุกท่านเนี่ย ถ้าไม่ใช่อภิสิทธิ์สั่ง ไม่ใช่สุเทพสั่ง ขอให้ท่านอย่าปฏิบัตินะครับเพราะว่าท่านจะเป็นจำเลยของสังคมตลอดชีวิตเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับปรบมือให้กับดร.ประยูรอัครบวรนะครับดร.รัตนาพรครับ คุณเทิดภูมิใจดี ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับ ชอบใจคำพูดของดร.รัตนาพรนะครับ ปัญหาของประเทศนั้น ไม่ได้อยู่ที่ความยากจน ไม่ได้อยู่ที่พี่น้องประชาชนแต่อยู่ที่นักการเมืองชั่วมากในสังคมไทยครับ